สวัสดีครับ Mercedes by Amnat ครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องกาย น้องกายเป็น Product Expert นะครับที่เบนซ์ BKK กาญจนาภิเษกนะครับ ทีนี้ผมจะพา ลูกค้านะครับมาพบกับ CLS นะครับ CLS ของเราก็จะมี CLS 300D ที่อยู่ข้างๆน้องกายเป็นรุ่นอะไรครับ
CLS 53 4MATIC Plus ครับผม
ทีนี้เราจะมาดู ข้อแตกต่างนะครับ CLS เนี่ย body จะเท่ากันนะครับตัว
ถูกต้องครับ
body รถห้องโดยสารอะไรอย่างเงี้ยเท่ากัน แต่ก็จะมีความแตกต่างของ 300D กับ 53 อยู่นะครับ
ใช่เลย
หลักๆเลยคือเครื่องยนต์
จริงๆที่ต่างกันเลยครับ เครื่องยนต์แล้วก็ระบบขับเคลื่อนนะครับผม อย่างคันนี้เนี่ย CLS 300D จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบนะครับ แล้วก็ให้กำลัง 245 แรงม้า แต่ถ้าเกิดกลับมาใน 53 ที่เป็น body เดียวกัน คันนี้จะเป็นเครื่องเบนซิน 6 สูบเรียงครับผม ให้แรงม้าได้มากถึง 435 แรงม้าครับ
อ๋อ แรงบิดล่ะแรงบิด
แรงบิดเนี่ย คันนี้เป็นเครื่องดีเซลครับ เราจะได้แรงบิดเยอะหน่อยก็คือได้แรงบิด 500 คันนี้ก็น้อยหน้าไม่แพ้กันครับ ไม่น้อยหน้าครับขออภัยไม่น้อยหน้าครับผม
ไม่น้อยหน้าไม่น้อยหน้า
คันนี้ 520 ครับผม
อ๋อมาพร้อมกับเกียร์
9 speed ทั้งคู่ครับ
โอเคทีนี้ก็จะเป็นระบบขับเคลื่อนก็จะต่างกันนะครับ 300D เนี่ยจะเป็นขับเคลื่อนล้อหลัง2ล้อหลัง
ถูกต้องครับ
ถ้า CLS 53 จะเป็นระบบขับเคลื่อนแบบไหนครับ
สำหรับคันนี้เป็นระบบขับเคลื่อน4ล้อที่สามารถกระจายแรงได้อย่างอิสระครับผม
เขาเรียกว่าอะไรนะ
4MATIC Plus นั่นเอง
แล้วก็มีช่วงล่างแบบ
Airmatic ครับผม
Airmatic เหรอ
Airmatic ก็คือช่วงล่างถุงลมนะครับ ที่สามารถปรับ ให้เราเนี่ยอยู่ในถนนได้ด้วยความนุ่มนวลและยึดเกาะได้ดี
อันนี้มันจะเป็น AMG Ride Control ด้วยไหมครับ
ใช่ครับ มันเป็น Airmatic บวกกับ AMG Ride Control ที่สามารถปรับระดับความแข็งได้นะครับผม
แล้วทีนี้ดีไซน์รอบคันแล้วครับ
โอ้สำหรับคันนี้เนี่ยก็เรียกได้เลยว่า พิเศษมากๆนะครับผมโดยดีไซน์ของเขาที่มีความสปอร์ต
อ่าฮะ
ซึ่งจริงๆแล้ว 300D เนี่ยก็เรียกได้ว่าสปอร์ตอยู่แล้วแต่ 53 เนี่ยสปอร์ตมากขึ้นไปอีกไม่ว่าจะเป็นตัวล้อตัวเบรกหรือว่าแม้แต่จะเป็นมุมต่างๆนะครับเช่นกระจกมองข้างสีดำแล้วก็คิ้วตรงนี้นะครับเป็นสีดำหมดเลยนะครับ
ดูภายในคร่าวๆนะครับดูด้านหลังก่อน
belt สีแดงนะครับผมการตกแต่งสไตล์บวกกับเบาะ
นี่
ไดนามิก้านะครับ
เบลแดงด้วยเนาะแล้วก็
เรียกได้ว่าวัยรุ่นขึ้นมาอีกนะ
ภายในนะครับนี่ ตัวภายในนะครับตัวพวงมาลัยก็จะเป็นแบบ AMG นะครับท้ายตัดเลยนะครับ
ครับ
อันนี้ให้ดูคร่าวๆนะครับประมาณนี้ถ้าอยากดูรายละเอียดลึกๆก็จะมีทำรีวิวไว้แล้วนะครับแยกของแต่ละรุ่นไว้แล้วนะครับนี่ข้างหลัง ถ้าดีไซน์ถ้าลูกค้าขับรถตามรถ2รุ่นนี้นะครับที่จะเห็นต่างๆเลยน้องกายมีอะไรบ้าง
ครับ สิ่งที่จะแตกต่างกันจริงๆก็จะเป็นช่วงของการชนด้านหลังนะครับผมคันนี้เป็นท่อออก4ปลายแท้ๆนะครับผมแล้วก็ diffuser ตรงนี้นะ
ตัวนี้ด้วย
สำหรับ สปอยเลอร์แล้วก็โลโก้ครับที่จะแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลย
แต่อันนี้ลูกค้าไปติดเพิ่มได้พี่รู้
แต่ตรงนี้ครับ
<laughs> อันนี้ก็ติดเพิ่มได้เหมือนกันแต่ถามว่า
ถ้ามาจากโรงงาน จะสังเกตได้อย่างนี้
ถ้าจะทำแบบนี้มันก็จะแพง
ใช่ครับ
มากเลยถ้าเอา300มาทำซื้อ
ถูกต้องครับ
53ดีกว่า
ใช่ราคาเนี่ยแค่ชุดแต่งถ้าไม่นับแค่เครื่องยนต์ก็เรียกได้ว่าหลายแสนบาทแล้วเหมือนกันนะ
ใช่ ทีนี้ในส่วนของ CLS 300 นะครับ ตัวปลายท่อด้านล่างดีไซน์ก็จะต่างกันแล้ว
นี่ครับ จะเป็นดีไซน์โครเมียมนะครับบวกกับท่อดีไซน์สปอร์ตนะครับแต่ว่าท่อจริงก็จะออกเพียงด้านซ้าย
ตัวนี้ก็ไม่มีตัว ducktail ตัวนี้
ถูกต้องครับผม ใช่
ล้อแม็กก็จะเป็นลายนี้นะครับดูคร่าวๆ
เป็นขอบ 19 นะครับซึ่ง CLS 53 เนี่ยเป็นขอบ 20
แล้วก็ตัวภายในนะจะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ
ดีไซน์ด้านในนะครับ จะเป็นแนว
แต่ 300เนี่ยจะมีสีเบาะสีแดงด้วยนะครับแต่ว่าคันนี้เป็นเบาะดำ แล้วก็ตัวด้านหน้านะครับน้อง
การตกแต่งนะครับ ทุกอย่างปุ่มทุกอย่างเนี่ยเหมือนกันหมดเลย
ด้านหน้านะครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เป็นสีดำแต่ว่าไม่ได้มีเบลต์แดงนะครับ ประมาณนี้ สำหรับลูกค้านะครับทั้ง2รุ่นเนี่ยผมมีรถให้ทดลองขับนะครับก็สามารถเข้ามาทดลองขับดูได้แต่ที่ผมได้ขับเนี่ยผมบอกได้เลยนะครับว่าทั้ง2รุ่นเนี่ยมีความแรงอยู่แล้วถ้าจะขับเร็วขับได้นะครับทั้ง2รุ่นเลยคันนี้ก็จะให้ความรู้สึกที่นุ่มนวลกว่านะครับช่วงล่างก็ไม่ได้ หนึบอะไรมากแต่ว่าเกาะถนนนะเกาะอยู่แล้วครับแต่ว่าถ้าเทียบกับ53ตัวนี้จะหนึบกว่าเพราะขับ4ด้วย กลุ่มลูกค้าที่ชอบรุ่นนี้ก็จะเป็นลูกค้าที่เน้นประหยัดนะครับเพราะเครื่องดีเซลตัวนี้จะประหยัดมากเลยนะครับเป็นเครื่อง 1,950 ซีซีที่ ประหยัดมากนะครับแล้วก็ได้แรงม้าเยอะแรงบิดเยอะด้วยนะครับแล้วในส่วนของ 53 feeling การขับเป็นไงครับน้องกาย
สำหรับใน feeling การขับของตัว 53 เนี่ยครับเรียกได้ว่า สนุกได้ทุกช่วง หรือแม้แต่เราอยากจะขับสบายๆให้เหมือน 300D ก็สามารถทำได้ แต่เนื่องด้วยพละกำลังของเขาที่มากกว่าครับ ก็อาจจะมี
ใครได้ไปขับน่ะ
โอ้พูดเลยว่า
ขั บช้าได้น้อยคนมากเลย
ไม่อยากจะลง ครับ ขับอยู่แป๊บเดียวก็อยากจะขับเร็วอีกแล้วหรือว่าขับเร็วไปอาจจะบางทีอาจจะไม่รู้ตัวครับผม
อ่าใช่ใช่ใช่ อ่า
ก็ยังเรียกได้ว่าแม้จะขับเร็วขับช้าก็ยังสบายได้ แต่จริง ๆ แล้วคันนี้จะกินดุกว่าหน่อยนึง
อ่า
ครับ ก็ตามพละกำลังเครื่องยนต์ครับผม
ครับแล้วในส่วนของราคานะครับสำหรับราคานะครับ CLS 300d AMG Premium นะครับจะอยู่ที่ 4,449,000 บาทนะครับ แล้วก็ CLS 53 AMG คันนี้นะครับ
อยู่ที่ 5,380,000 บาทครับผม
อ่าฮะทั้งสองรุ่นมีราคาพิเศษโปรโมชั่นให้สำหรับลูกค้าทุกคนนะครับที่สนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับที่เบอร์ 0946515697 ครับ Line ID kaibenz ครับ KAIBENZ นะครับ สำหรับวันนี้ก็ ลืมบอก ลูกค้าสามารถนำรถเก่าทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ มา turn กับผมได้นะครับ แล้วก็ ฝากกดติดตามช่องของผมไว้นะครับ แล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสารต่างๆของ Mercedes-Benz นะครับ ผมจะมีทำคลิปต่างๆ มาให้ดูอีกเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ผมและน้องกายก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม